บั้งไฟพญานาคเกี่ยวกับศาสนาพุทธมั้ย
<laughs> ไปถามอาจารย์สุจิตวงศ์เทศ คือต้องเข้าใจว่าศาสนาไทยเนี่ยมันเป็นศาสนาไม่พุทธไม่ผีมันเป็นเคลือบเคลือบแฝงแฝงการพุทธผีพราหมณ์นะเราไม่เรียกศาสนาพุทธแบบจ๋าๆหรอกเราเรียกศาสนาผีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่แบบว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์มองไม่เห็นนู่นนี่นั่นพอมาบวกกับธรรมะปุ๊บคนไทยถูกจริตนะด้วยความที่เรารับวัฒนธรรมของคนอื่นมาง่ายทั้งอาหารเนี่ยไม่มีอาหารไทยแท้ๆกินอะไรกินพริกกับเกลือใช่ป่ะมึงบอกอาหารไทยอาหารไทยไปดูส่วนผสมแต่ละอย่างดิพืชต่างถิ่นทั้งนั้นไม่ได้ว่าดูถูกอาหารไทยนะเราพูดถึงความเป็นจริงใช่ป่ะคำว่าแบบถูกจัด category ไว้ว่านี่อาหารไทยนี่ภาษาไทยนี่อะไรไทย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 มันเพิ่งมาจัดกันไม่กี่ร้อยปีนี่หรอกจริงๆภาษาไทยเราก็มาจากตัวอักษรนะนะมาจากภาษามอญโบราณกับลาวโบราณมา mix กันด้วยความเป็นคนไทยอ่ะมันมีอะไรที่เป็นผสมผสมอยู่แล้วแม้แต่ความคิดความเชื่อเราก็ผสมเถียงกันถ้าเป็นแทบตายพุทธแท้เป็นยังไงแก๊งนั้นก็ว่าพุทธอย่างนี้แท้ไอ้อย่างนั้นไม่แท้พุทธที่แท้จริงพุทธที่เท็จพุทธที่เทียมมึงรู้ได้ไงนี่บางคนแบบโอ้ยอย่าให้พูดเลยพูดไปก็สร้างความขัดแย้งเปล่าๆถือคำพงคัมภีร์ไม่ได้ถือธรรมะแท้คัมภีร์ส่วนคัมภีร์ธรรมะส่วนธรรมะคนละเรื่องกันเออบางคนก็ไปเอาคัมภีร์มาเป็นจริงเป็นจังเอออะไรเงี้ยไม่ไม่พิจารณาถึงความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเรื่องพญานาคเรื่องอะไรเนี่ยอย่าถามเลยเถียงกันไม่จบทุกวันนี้เขาก็หาคำตอบกันเดี๋ยวก็ลาวยิงปืนเดี๋ยวก็ไทยจุดพลุเดี๋ยวก็อะไรอะไรก็มั่วซั่วไปหมดแล้วก็เถียงกันไม่รู้จะจบจากสิ้นเออก็ทุกๆปีอ่ะเนี่ยช่วงออกพรรษาเนี่ยบันเทิงเดี๋ยวก็เอาอีกแล้วพญานาคพญานาคนักข่าวก็มีข่าวเขียนแล้วอย่างน้อยไม่มีอะไรเขียนก็เนี่ยแหละเอาออกพรรษาแล้วบั้งไฟพญานาคให้ทะเลาะกันหน่อยให้มีประเด็นหน่อยเรียก engagement ไปอะไรไปประมาณนี้แหละอยู่ทำใจปลิวๆสบายๆไปสิ่งที่มันเกี่ยวกับเรามีแค่สามอย่างนั่นแหละสัพพะปปัสสะอาการนังความชั่วอย่าทำเพิ่มกุศลสุปสัมปทาทำใจให้ถึงพร้อมทำความดีให้ถึงพร้อมสัจจิตตปริโยทปนังนะทำใจใสๆมองอะไรปลิวๆสบายๆงานเรามีแค่นั้นสรุปว่าไม่ต้องไปสนใจหรอกพญานาคจะมีจริงไม่มีจริงพอมีบั้งไฟพญานาคทีคนหนองคายก็เฮคนศรัทธาก็เฮคนไม่ศรัทธามึงก็หาความจริงไปได้ความจริงแล้วไงชีวิตมึงดีขึ้นไหมมึงบรรลุเป็นพระอรหันต์ไหมมึงได้รับการยกย่องไหมว่ามึงแบบว่าเป็นผู้ผู้ค้นพบความจริงเรื่องพญานาคจับบั้งไฟพญานาคมาใส่ไว้ในขวดโหลได้ให้คนดูได้อย่างนั้นไหมทำไปก็ไม่มีแก่นสารสาระใครจะเชื่อยังไงก็เชื่อไปเถอะมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาถกเถียงทะเลาะกันเพราะแม้คนเชื่อก็เชื่อไม่เหมือนกันแม้คนเชื่อก็เชื่อไม่เท่ากันบางคนก็เชื่อว่าพญานาคมีจริงบางคนก็เชื่อว่ามันเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติอันนี้ก็เชื่อนะเชื่อเหมือนกันนะแต่ว่าเชื่อคนละแบบผมไม่เชื่อก็ไม่มีจริงหรอกมันคนมนุษย์ทำขึ้นอ้าวมึงพิสูจน์อันนึงได้อีกอันนึงก็ต้องไปไล่พิสูจน์ไล่พิสูจน์ไล่พิสูจน์หมดสาระแก่นสารไปกับเรื่องที่ต้องพิสูจน์เลยถามหน่อยเรื่องของมึงเหรอถ้าเกิดคิดว่าเป็นเรื่องของมึงก็โอเคทำไปแต่ถ้ามึงคิดให้ดีๆนะเรื่องแบบนี้เนี่ยเสียเวลาแต่เอาเถอะแล้วแต่แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่เฉยๆมีก็มีไม่มีก็ไม่มีกูไม่ได้นับถืออะไรทั้งสิ้นนะกูนับถือความจริงอย่างเดียว คือจริงๆพี่ก็ว่ามีจริงนะตัวพี่เลยนะพี่คิดว่าพี่คิดว่ามีจริงแต่แบบอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันกับเทวดาอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันกับพวกกายทิพย์ทั้งหลายแหล่อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตาหยาบๆไอ้ตามนุษย์ที่แบบไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจฝึกอะไรพวกนี้มาเนี่ยไม่ฝึกเพื่อรู้แจ้งเห็นจริงที่เกินกว่าตาเนื้อเห็นเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วว่ามันไม่มีใช่ป่ะเออมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่สำหรับคนที่เคยเห็นเขาก็ยืนยันว่าเขาเคยเห็นคนที่บอกว่ามีเขายืนยันว่ามีแต่คนที่ไม่เคยเห็นก็บอกไหนข้อพิสูจน์ล่ะโอ้มึงก็เอหิปัสสิโกสิมึงก็โอปนยิโกสิมึงก็ปัจจตังเวทิตโพสิมึงไม่ปฏิบัติเพื่อให้เห็นนะมึงไม่ได้แบบว่าทำเพื่อให้ตัวเองมีแว่นตาเห็นสิ่งนั้นมึงก็ไม่เห็นนะมันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าจะเถียงหรือว่าจะถกกันว่ามีจริงไม่มีจริงมันต้องมันต้องอยู่จุดๆเดียวกันน่ะต้องอยู่ระนาบธรรมเดียวกันถึงจะมองเห็นว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหม